ทำอะไรคะคุณนายพลอยสวย
กำลังอ่านหนังสืออยู่ค่ะ
อ้าว อ่านออกแล้วเหรอน่ะ ไม่ใช่ระบายสีเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่นาก็เห็นแม่บอกว่าทำอะไรสีฟ้า
ไหนสิ เสร็จหรือยัง สวยหรือเปล่า โอ้ย สวยจังเลย
พูดน้อยแบบสีร่นเดี๋ยวเก็บสีก่อน แล้วระบายสีแดงกันหน้านี้เสร็จแล้วไปทำละ
เสร็จแล้วเหรอคะ โอ้ เก่งจัง
ต่อไปมาหน้านี้นะ ต่อไปจะเราจะมาเรียนเรื่องบอใบไม้นะ
อืม โอ้ เขียนสวยเหมือนกันนะเนี่ย
เขียนให้เห็นแล้วนะ ถ้าเกิดเขียนเองเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆว่าสวยหรือเปล่านะ
อืม คุณนายพลอยเรียนอยู่ปไหนเนี่ย
ตอนไหนล่ะคะ ก็อยู่อนุบาลสามไง นี่นะ
โอ้ย สวยจัง
ถ้าสวยเนี่ย ถ้าเกิดอยากให้พี่ทำอีกหน้าหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวพี่จะทำให้สวยเลย โอเคนะ นี่นะ เราต้องเขียนให้ตรงตามจุดๆแบบที่คุณครูเขาทำมานะ ถ้าเกิดไม่ทำตามเนี่ย เห็นไหม คุณครูก็อาจจะไม่ให้เกรดหนึ่งเหมือนที่พี่ทำสวยๆ นี่ เห็นไหม ครูให้พี่ทำเกรดหนึ่ง เอาให้ทำ เอาให้เกรดหนึ่งหมดเลย น้องๆรู้ไหมคะว่าตอนที่พี่ตื่นขึ้นมาเนี่ยพี่เป็นไงบ้าง ตอนที่พี่ตื่นขึ้นมา พี่ก็ไปล้างหน้าแปรงฟันกินน้ำโค้กเลย
อืม
ตอนนั้นพี่ ก็ รู้สึก อยากจะขับเหมือนกันนะ น้องๆเคยจำคลิปเดิมได้ไหมที่พี่แต่งหน้าเออน้องๆเข้าไปกดติดตามให้พี่ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพราะว่า พี่อยากมีคนติดตามเยอะๆเหมือนกับน้องๆที่ได้ทำกันนะ แล้วก็อย่าลืม กดแชร์ด้วยนะถ้ากดแชร์เสร็จแล้วเนี่ย ขอให้น้องๆได้มีคนติดตามเหมือนกันกับพี่บ้างนะ โอเคนะ
บ่นอะไรเนี่ย เขาให้เรียนหนังสือบ่นอะไร หืม ใกล้เสร็จหรือยังอะคะ
ใกล้เสร็จแล้ว เหลือแค่สองบรรทัดนะแต่พี่จะทำให้ดูว่าสองบรรทัดนี้จะสวยหรือเปล่า สองบรรทัดนี่คุณครูเขาให้พี่ทำเองนะเนี่ย
ทำเลยค่ะ ทำเลยค่ะ จะรอดู ตั้งใจทำค่ะ
นี่นะ น้องคิดว่าแต่ละตัวมีตัวไหนบ้างที่น้องไม่ชอบก็ ให้พี่ลบได้นะไม่เป็นไรนะ นี่เสร็จแล้วไหน น้องๆช่วย ไอ้ น้องๆช่วย ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะว่าพี่จะเขียนสวยหรือเปล่าถ้าเกิดพี่เขียนเองนะ อ่ะ
ตัวแค่นี้ก็อยากเป็นพี่เขานะ
เดี๋ยวพี่ขอลบก่อนนะมันออกนอกเส้นไปนิดนึงนะพี่ขอโทษแล้วกันนะ เดี๋ยวพี่ไปหายางลบก่อนแป๊บหนึ่งนะ
หายาลบมาเลยค่ะ
รอก่อนนะยางลบมันอยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวรอก่อนนะ อืม ต้องไปหาอีกที่หนึ่งเหรอมั้งไม่รู้มันอยู่ไหน
ตัวนั้นก็ได้แล้วลูก ไม่ต้องลบหรอกเขียนต่อไปเลย
ขี่ได้แล้วเนอะ
อืม อันนั้นก็สวยแล้วเนี่ยแม่ดูแล้ว
โอเคพี่เอาดิสอโอเค
อืม ขีด ตรงๆเส้นสิคะลูกขา โอเค โอ้ เขียนสวยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่เขียนตรงนี้ค่ะ เขียนให้ตรงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เขียนให้ตรงกันเลยนะคะ อือฮึ ขอดหัวค่ะ โอ้ ตั้งใจมากเลยนะเนี่ย สวย เขียนตัวให้ตรงกันค่ะ ให้ตรงตรงเป็นแถวนะคะ คุณลูกขาจะได้สวยนะคะ
นี่สวยไหมน้องๆเห็นไหม
สวยมาก โอ้ตอนนั้นกินเยอะไปป่ะ อ้วนใช่
อ้วนสิสงสัยน่าจะแบบกินจนพุงอาจจะป่องก็ได้
อือฮึ อ่าโอเค โอเค โอเค ได้ ตัวอ้วนก็ได้
โอเคนะ
อันนี้เขาเรียกตัวอะไรเนี่ย
เรียกว่าบอใบไม้นะ เห็นไหมที่เขาอ่านว่าบอใบไม้ เพราะว่าลูกข้างบนเนี่ยมีใบไม้เห็นไหม
อืม
พี่ไปฟังคุณครูมาคุณครูบอกว่าตัวบอใบไม้น้องๆคิดว่าใครเป็นตากล้องคะ น้องๆก็รู้นะคะว่าคนที่เป็นตากล้องเนี่ย น้องๆอาจจะไม่รู้ชื่อนะคะ เพราะว่าน้องๆไม่เคยเห็นตากล้องพี่เนาะ
แล้วกล้องชื่ออะไร
ตากล้องชื่อแม่สวยนะ พี่บอกไว้เลยว่าตากล้องพี่เนี่ยคือแม่พี่นั่นเองนะ ก็คือน้องๆอาจจะไม่รู้ใช่ไหมว่าเฮ้ยทำไมเรายังไม่รู้ตากล้องเลยว่าชื่ออะไรนะ พี่ก็เลยมาบอกวันนี้ เพราะว่าหลายๆวันเนี่ยพี่ไม่เคยบอกเลยว่าตากล้องเนี่ยเป็นใครกันนะ อันนี้ก็โทรศัพท์แม่พี่เหมือนกันนะ
พูดเยอะไปไหมเนี่ยลูกนะฮะ
เดี๋ยวพี่เขียนเสร็จเนี่ย เราไปดูแม่ทำอาหารกันดีกว่าเนาะ
ขี้โม้อีกแล้ว
นี่นะ อ่ะแล้วพี่จะมาเขียนชื่อให้ดูกันเลยนะ ก่อนอื่นนะ ตัวดอเด็กเลย ชื่อพี่มีดอเด็ก ก็ยอหญิง
เด็กกับยอหญิงเขาอ่านว่าอะไร
ก็อ่านว่า เด็กหญิงนะ
อืม
ก็อ่านว่าเด็กหญิงถ้ามีสองตัว
อืม
ชื่อพี่มันต้องค่อยๆเขียนตัวเล็กๆเหมือนบรรทัดพี่นี่แหละ
อืม
บรรทัดชื่อพี่
จะเสร็จหรือยังอะคะ
ก็จะเสร็จแล้วนะ น้องก็อาจจะเห็นว่า ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันงอไปนิดนึงเพราะเพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่ เขียนตัวนี้แล้วพี่จะชอบเขียนใหญ่
อืม
นะ ได้แล้วแล้วต่อไปก็มอม้าเลยนะ
จะมามาได้ไงคะลูก ชอช้าง ชน
ชนทิชา
ใช่ค่ะ ตัวอย่างอยู่ไหนคะ
ตัวอย่างพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
นี่ไงวางอยู่ตรงนู้น เอาตัวอย่างมาดูสิคะ
ก็
มันมีตัวอะไรมั่ง
ได้ดูนะว่าตัวอย่างพี่เป็นไง นี่นะ
นั่นแหละ ตัวอย่างมาดูนะคะ
เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าตัวอย่างที่คุณครูมาให้พี่เนี่ย ตัวอย่างที่คุณครูมาให้พี่เขาจะเป็นกันแบบนี้นะอืม
อ้าว มันกลับหัวจะอ่านยังไงเนี่ย
นะเป็นแบบนี้
โอเค
ก็จะมีเลขที่นั่งของพี่ด้วยถึงไหมตรงนี้
เอานั่งดีๆ นั่งดีๆ แล้วเขียนเร็วๆเข้า
นี่นะ น้องๆอ่านไปหรือเปล่า ถ้าน้องๆอ่านไม่เป็นเดี๋ยวพี่จะคอยอ่านให้นะ
โอ้ย เขาให้เรียนหนังสือนี่พูดเยอะจัง
พี่ว่ามันก็ดูเล็กเหมือนกันนะ
โอเคแล้ว สวยแล้ว ลอลิงไต่ลาว ลอลิงไต่ราว เขียนชิดๆกันสิคะคุณลูกขาจะอ่านยังไงล่ะคะ ทอทง ทอทงคุณนิยมค่ะ สระอินะคะ โอเค แล้วก็อะไรอีกแล้วก็ชอช้าง
เอาพี่ขอดูก่อนนะ ชอช้างมีสองตัว เอ้ยชอช้างมีสามตัวนะ
ชอ
เพราะว่ามีทั้งหมดส ตัว เพราะว่าชื่อพี่ไหนไหมดูดู
ชื่อและนามสกุล ชอช้างใกล้ๆลอลิงค่ะคุณลูกค่ะอย่าเอาออกห่างนะคะ สระอาค่ะ
น้องๆอาจจะเห็นว่ามันไม่ตรงเส้นก็รู้เหมือนกันนะ แต่พี่ก็หายางลบเยอะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
หายังลบมาให้น้องสิ
ไปเลย ท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่า คน คนที่ แม่พี่เรียกเนี่ย ชื่ออะไรคะ น้องๆก็รู้เลย น้องๆอาจจะไม่รู้แต่พี่จะบอกให้ฟังนะ ว่าเขาชื่อว่า พี่ลูกโป่งนั่นเองนะ นะ กำลังจะบอกสูงตัวสูงมากๆเลย
จะเสร็จหรือยังคะคุณลูก
ก็จะเสร็จแล้วนะ นี่นะ เราต้องคอยดูในนี้ด้วย ถ้าเกิดเราไม่รู้เนี่ยก็ให้ดูในนี้ นี่นะ เอาหลังจากนั้นเราก็มาเขียนตัว น้องๆต้องพยายามเขียนตัวเล็กๆเหมือนกับที่พี่เขียน พี่ขอดูก่อนนะ นี่ก็ช้าง นี่นะ แล้วก็มาเขียนตรงที่พี่ให้ดูเลยนี่ แล้วก็
เสร็จแล้วเหรอ
นะ
แล้วพอสำเภากลางใบไปไหน
ถ้าสำเภากลางใบเดี๋ยวขอเขียนตัวนี้ก่อน
นามสกุลหายนั่นน่ะ สำเภากลางใบแล้วก็สระอูด้วยนะเห็นไหม แบบพอกลางใบอ้าวสระอูเลยค่ะ
ใครมา
สระอูค่ะสระอู
สรุปนะสรุป
อืม
นี่เสร็จแล้วนะ
อืม
หน้านี้เสร็จแล้ว ก็ต้องมาจุดๆ
โอเค
รู้สึกเหมือนพี่จะเขียนเยอะเกินไป
เป็นไรเขียนยาวไปเลยค่ะ
เขียนยาวเลยแล้วกัน
อืม
เขียนเป็นตรง
ค่ะเขียนยาวไปเลยค่ะลูก หมายเลขสิบสี่เขียนเลย เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
อืมเอาระบายสีสิคะ
อ่าระบายสี ใบไม้พวกเนี้ยมันจะมีวันแห้งอยู่ประมาณ ก็คือถ้าเกิดเราปลูกแล้วต้นมันแห้งเนี่ยใบมันก็จะหล่นเต็มพื้น
อืม
อ่ะอ่ะพี่จะระบายอันอันที่มันแห้งดีกว่า ใบที่มันแห้งอ่ะ
อ๋อมีใบแห้งด้วยเหรอ มีใบแห้งใบสดเอ้า รู้เยอะจริงๆ
ใบแห้งมันก็เป็นใบที่เหี่ยวไง
ค่ะ ใครบอกใครสอนเนี่ยใบแห้งใบสดนะฮะ อันนี้ใบอะไรใบแห้ง
อันนี้ใบแห้ง
อืม ถ้าใบที่มันไม่แห้งอ่ะ
ใบที่มันไม่แห้งก็จะมีใบนี้กับใบนี้
อืม
ใบที่มันแห้งเนี่ยมันจะต้องอยู่หลายเดือนจนกว่ามันจะแห้งนะ
อืม
พอมันแห้งมันก็จะเหี่ยวแล้วมันก็จะยับ ยับด้วยกัน
โอเคโอเค โอเคเมื่อยแล้ว
แล้ว แล้วมันก็จะมีรูด้วยเพราะว่ามันแตกออก
อืม เมื่อยแล้วแค่นี้นะ
ยังไม่ได้นะแม่ ได้หนูเขียนเสร็จก่อนไปเมื่อยแล้วกัน
โอ้ my god โอเคพอแล้วบ๊ายบายคุณผู้ชมก่อน
บ๊ายบายนะ
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะทำคลิปใหม่ให้ดูนะ บ๊ายบาย